สวัสดีครับ วันนี้ลุงตู่จะพามาชมการปลูกผักไฮโดรโปนิก เดี๋ยวตามชมได้เลยนะ อันนี้เพาะต้นกล้าไว้กี่วันเนี่ย กี่วัน
ยี่สิบวัน
ต้นกล้ายี่สิบวัน พอยี่สิบวันแล้วเราก็จะเตรียมไปปลูกนะครับ แล้วก็มีกล่องโฟม แล้วก็จับยัดไปในกระถาง ให้รากมันโผล่มาหน่อยใช่ไหมต้นไหนมีไม่มีรากเราก็ไม่เอาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องให้รากประมาณนี้ถึงจะหาอาหารได้
อ๋อ ต้นให้รากประมาณนี้นะครับ มันถึงจะหาอาหารได้ ถ้าไม่มีรากเราก็ไม่เอาไปปลูก
รากไม่ถึงน้ำมันก็หาอาหารไม่ได้ไม่ปลูก
ถ้ารากไม่ถึงน้ำเราก็ไม่ปลูกครับ เพราะมันหาอาหารเองไม่ได้ นี่ครับรากยาวสองเซนได้แล้วมั้งเนี่ย ตรงนี้เราก็ผสมน้ำไว้นะครับ น้ำนี่มีน้ำสีแดงๆน้ำอะไรเนี่ย เอา
ไม่มีชื่อหรอกปุ๋ย เอ บี เฉยๆตั้งชื่อ
อ๋อเป็นปุ๋ยปุ๋ย เอ บี เราก็ผสมไว้เตรียมไว้ในกระถางเนาะก่อนที่เราจะมาปลูก เดี๋ยวไปดูว่าปลูกไว้กี่วันกี่วันนะครับ ตรงนี้ก็ปลูกไว้ตั้งแต่วันที่สิบเมษา สิบเมษาวันนี้ก็สิบสามแล้วได้สามวันแล้ว
โผล่พ้นด้วย
อันนี้ปลูกไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนา ยี่สิบเจ็ดมีนาเนาะ ตรงนั้นก็สิบเมษา ให้ดูมาดูกระถางนี้ครับ
เหมือนกันเท่ากันกับกลาง
ที่ยี่สิบเจ็ดมีนา ตรงนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนา
แล้วก็พร้อมกินแล้วกินได้แล้วเดือนครึ่งสี่สิบห้าวัน
ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็เดือนครึ่ง
สี่สิบห้าวันกินได้แล้ว
สี่สิบห้าวันกินได้แล้วนะครับ สี่สิบห้าวันเราก็กินได้แล้ว
ยี่หวาพอแล้วนะพอแล้วนะเยอะแล้วนะ
ปุ๋ย เอ บี
ปุ๋ย เอ บี ปุ๋ยสูตรน้ำปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ย เอ บี เป็นปุ๋ยสูตรน้ำผสมน้ำเหรอ
เนี่ยตราส่วนสำเร็จก็มี
นี่ก็จะเตรียมไว้ปลูกไว้อีกกระถางหนึ่งเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ก็ที่ว่าผสมน้ำไว้ตรงนี้ ก็จะเตรียมไว้ปลูก อีกหนึ่งกระถาง
มีรากก่อนถึงจะปลูกได้ รากไม่ได้มันก็หาอาหารไม่ได้
ต้องให้มีรากเกิดขึ้น ถ้าไม่มีรากนี้ก็
ก็หาอาหารกินไม่ได้
หาอาหารไม่ได้ก็ไม่ปลูก อืมหลักนี่ เออ สามวันก็โตแล้วเนี่ย
สามวันก็โผล่พ้นถ้วยแล้ว
เออสามวันก็โผล่พ้นถ้วยเนาะ
อาศัยลักษณะนี้มันก็มันยังตอนนี้มันก็เล็กๆอยู่สามวันมาดูก็จะพ้นถ้วยพอดี
อันนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมีนา
เจ็ดมีนา อ่าก็จะยาวหน่อย
ยี่สิบเจ็ดมีนาก็โผล่ขึ้นมาเยอะอยู่ พอครบยี่สิบห้าวันใช่นะสี่ห้าวัน
สี่สิบห้าวันนั่นน่ะสี่สิบห้าวัน
สี่ห้าวันนี้ก็เก็บกินได้แล้วนะครับ
มาดูใกล้จับกอ ถ้าหน้าหนาวก็จะ
เนี่ยสี่ห้าวัน
ถ้าหน้าหนาวก็จะกอใหญ่หน่อยอากาศมันเย็น
อ๋อถ้าอากาศเย็นหน้าหนาวจะกอใหญ่กว่านี้ นี่ครับสี่สิบห้าวัน
กินได้แล้วพร้อมกินแล้วแต่ยังไม่ได้กิน
พร้อมกินแล้วแต่ยังไม่ว่างกิน กินไม่ทัน ปลูกไว้กินได้นะครับคนไหนมีพื้นที่ปลูกก็
ไม่มี
ไว้กินได้เลย
ไม่มีสารอันตรายใส่ปุ๋ยครั้งเดียว ถ้าอยากให้มันกรอบไปใส่สองครั้ง
อ๋อนี่ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว ปุ๋ย เอ บี นะ ปุ๋ย เอ บี นี่ก็ ผสมน้ำครับผสมน้ำเลย
จะมีสูตรข้างขวดให้
อ๋อมีสูตรข้างขวด
มีถุงสั่งมาเป็นเม็ด ก็จะมีสูตรมาให้
อ๋อเขาจะมีสูตรมาให้ ปลูกไว้กินครับปลูกไว้กิน
ไม่ต้องซื้อยุคโควิด
อ๋อไม่ต้องซื้อเนาะ ไม่ต้องออกไปตลาด อยากกินผักก็
เด็ดกินได้เลยวันต่อวัน
เด็ดกินได้เลยครับวันต่อวัน
ถ้าขายก็สองกอสามสิบห้าบาท
ปลูกไว้ขายก็ได้
ยกยกกอขึ้นเลย
สองกอสามห้าบาท
เป็นละ
ไหนดูยกกอดิเป็นยังไง ดูรากมันดิอันนี้สี่ห้าวันเหรอ
สี่สิบห้าวันสองกอสามสิบห้าบาท
นี่ครับ สี่ห้าวันโอ้ราก สองกอนี่สามห้าบาท โอ้ราก
ถ้าในแมคโครก็สามต้นแปดสิบบาทเจ็ดสิบเก้าบาท
โอ้ แมคโครก็จะแพงหน่อยขึ้นห้างเนาะ
ได้สารนี่นี่สวยอันนี้ butterhead นี่ butterhead
Butterhead แล้วอย่างเดียวกันป่ะเนี่ย
ไม่อันนี้ mini cos อันนี้ butterhead
อ๋อ mini cos มี mini cos กับ butterhead ไอ้สีม่วงๆนี่อะไรนะ
red cos
เนี่ยสวยดี น่ากินทั้งหมดเลย
ไร้สารไม่ได้ใส่สารพิษอะไร
ไร้สาร
ใส่ปุ๋ยครั้งสองครั้งกินได้แล้ว
คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ